สวัสดีค่ะจะกระบะหรือรถเก๋งนะคะ ก็ได้ในส่วนของดอกเบี้ยพิเศษเครดิตดีฟรีดาวน์ใช้เงินออกรถเพียงแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะคะไลน์นี้เลยนะคะจะกระบะหรือรถเก๋งลูกค้าใครหารถรุ่นไหนอยู่แบบไหนอยู่นะคะ ดูไลน์นี้เลยมีรถมาแนะนำนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะคะใน Facebook นะคะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะวันนี้นะคะมาพร้อมกับโปรโมชั่นดีๆ และรถน่าใช้น่าขับนะคะ มาเริ่มคันแรกเลยนะคะ นี่เลยเจ้า Isuzu นะคะ Isuzu กระบะคันนี้เลยนะคะ บอกได้เลยว่ารถน่าใช้มากนะคะ เพราะว่าคันนี้ เขาแต่งมาให้เรียบร้อยนะคะ มาดูกันว่าคันนี้รถปีอะไรนะคะ เป็นตัวแคปสี่นะคะ Hi-Lander Z นะคะ คันนี้เครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะคะ ปี สองพันสิบหก นะคะ มาในราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเขาให้อะไรมาบ้างนะคะ ดูด้านหน้าเลย กระจังหน้าสีเงินแบบนี้นะคะ เป็นโครเมียมตัวอักษรสีแดงตัดกับสีดำนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของ Isuzu แท้แน่นอนเลยนะคะ คันนี้เท่มากนะคะ ในส่วนของไฟของเขานะคะ เป็นส่วนของโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะคะ ด้านล่างนะคะ มาพร้อมไฟตัดหมอกนะคะ มีโครเมียมมาให้ด้วยนะคะ กระจังหน้าของเขาคันนี้มันจะเป็นโฉมปี สองพันสิบหก นะคะ ลูกค้าขาเป็นตัวแคปสี่ Hi-Lander Z เนาะ ไฟหน้าใหม่เป็น Minor Change แล้วนะคะ คันนี้ยกสูงจากศูนย์นะคะ ลูกค้าด้านข้างมาในส่วนของล้อแม็กนะ ล้อแม็กแต่งหล่อจัดทรงหล่อแบบนี้มาเลยนะคะ ลูกค้าได้ไปไม่ต้องทำอะไรแล้วนะ บอกได้เลยเอาไปใช้งานลูกค้าถ้าใครหาสเปคนี้อยู่นะ แนะนำเป็นคันนี้เลยแล้วรถปีไม่ต่ำมากนะ สีเดิมนะคะ สีขาวเดิมจากโรงงานไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ ตัวสัญลักษณ์สีแดง ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะ ชุดมือจับโครเมียมนะคะ ขอบยางประตูยังแน่นอยู่เลยคันนี้นะคะ ข้อดีของรถคันนี้มีอะไร หนึ่งเลยเป็น Isuzu นะคะ ลูกค้าได้ในส่วนของไปเอ่อเป็นสี่ประตูไปด้วยนะคะ ลูกค้าจะใช้ขนของใช้ขับไปเที่ยวนะคะ บุกป่าฝ่าดงคันนี้คือแนะนำเลยลูกค้าค่ะ และรถก็คือพร้อมใช้งานนะ คันนี้คือพร้อมใช้งานด้านหลังของเขานะคะ มือจับตรงนี้ชุบโครเมียมนะคะ ใส่ท่อตรงนี้มาจะทรงหล่อๆมาเลยนะคะ ไฟท้ายของเขานะคะ ไฟยังใสอยู่เลยนะ ลูกค้าไฟยังใสอยู่เลยเนาะแม็กไลเนอร์นะคะแม็กไลเนอร์ก็ยังใหม่อยู่เลย ให้พี่ตากล้องซูมดูด้านในนะ กระบะท้ายของเขาคือเห็นไหม รถคันนี้ไม่เคยใช้งานหนักนะ ไม่ ขนของบรรทุกหนักมา มีน้ำขังนิดนึง ช่วงนี้หน้าฝนนะคะ ตรงนี้เราจอดตรงมันมีฝนนะคะ เป็นเรื่องปกติ แต่ว่าก่อนออกของเรานะ ถ้าลูกค้า อะไรนะ อุ้ยสวัสดีค่ะ เอฟ ซี จากป่าสักเนาะฝนตกไหมคะลูกค้า ฝนตกไหมที่นี่ฝนครึ้มครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่เช้านะอันนี้เพิ่งแดดออกนะคะอ่ะ เอฟ ซี มีเข้ามาทักทายด้วยนะคะทักทายกันได้นะคะลูกค้าค่ะมาต่อเลยนะคะคันนี้นะคะไม่เคยบรรทุกหนักมานะคะเป็นรถบ้านแท้ๆเลยนะคะใครหาอยู่นะลูกค้าแนะนำเลยและคันนี้รถเพิ่งเข้ามานะเห็นสภาพแบบนี้นะคะรถสภาพเดิมนะยังไม่ได้บิวนะคะลูกค้าถ้าบิวนี่คือเก็บงานเรียบร้อยรายละเอียด detail นี่คือ สวยเลยพร้อมใช้งานนะคะอ่ะเดี๋ยวพาดูด้านในหน่อยนะคะ พาดูด้านในเนาะลองสตาร์ทดูสิ เปิดมาด้านในนะคะของเขาจะเป็นสีดำเนาะทั้งคันนะภายในตรงนี้เขาเป็นมือจับแบบชุดแต่งมานะคะลูกค้าไม่ได้น่าเกลียดเลยนะคือแต่งมาแบบเท่ๆนะ เดี๋ยวลองสตาร์ทดู นี่
ถ้าดาวแปดหมื่นจะเหลือผ่อนเดือนเท่าไหร่ครับ
ถ้าดาวแปดหมื่นเหลือผ่อนประมาณเท่าไหร่เหรอคะลูกค้าเดี๋ยวนะ ถ้าลูกค้าดาวแปดหมื่นผ่อนประมาณ ผ่อนประมาณ แปดเก้าพัน นะลูกค้า เจ็ดแปดพัน ประมาณนี้เนาะ เรื่องรายละเอียดนะเดี๋ยวตั๊กคำนวณให้อีกทีหนึ่งนะคะเพราะว่าคันนี้ถ้าจัดเต็มฟรีดาวมันจะผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสองพัน นะคะผ่อนประมาณ หมื่นสองพัน แต่ถ้าลูกค้าดาวไป แปดหมื่น ก็จะผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดแปดพัน ประมาณนี้ค่ะลูกค้า ดูภายในนะคะสะอาดเรียบร้อยลูกค้าเบาะจะเป็นในส่วนของเบาะหนังแหละแต่ว่าก่อนออกนะของเราจะมีคลีนทำความสะอาดนะคะซักเบาะฟอกพรมนะคะอันนี้คือสภาพเดิมๆเราให้ลูกค้าดูว่า มันไม่ได้น่าเกลียดเนาะรถมันเพิ่งเข้ามานะคะลูกค้าก็อาจจะมีการทำความสะอาดเอามาทำความสะอาดเอามาเก็บงานนะคะอันนี้ให้ลูกค้าดูสภาพเดิมเลยนะคะเขามีในส่วนของจอ Android มาให้ด้วยนะคะ แอร์เย็นฉ่ำน้ำแข็งเกาะหน้า <laughs> นะคะในส่วนของคอนโซลตรงกลางก็จะเป็นในส่วนของเอ่อทุกอย่างเนาะออปชันเดิมๆมาจากโรงงานนะคะแต่ว่าพวงมาลัยของเขาเอ่อตัวนี้ก็จะไม่มีในส่วนของออปชันตรงเอ่อพวงมาลัย multifunction เนาะก็จะเป็นแบบธรรมดามานะคะเพราะว่าเขาเป็นตัวเอ่อปี สองพันสิบหก นะคะเป็นตัว ธรรมดาเนาะ เลขไมล์นะคะลูกค้าคันนี้ไมล์น้อยมากนะคะไมล์ประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าโล นะไมล์หลักหมื่นลูกค้ากับรถปี สองพันสิบหก นะคะ อ่ะตรงนี้มีในส่วนของเก เกวัดอะไรอะ อ่ะ นั่นแหละเขามีแต่งมาให้ลูกค้า คันนี้ แต่งเครื่องแต่งสวยๆเลยนะคะ แต่ว่าคันนี้คือเขาไม่ได้แต่งเครื่องนะใช่ไหม เนาะเขาไม่ได้แต่งเครื่องนะคะ เดิมๆ แต่ว่าในส่วนของ detail รถรายละเอียดเขาก็จะแต่งมาให้นะคะล้อแม็กสิบแปดนะคะ แต่งมาให้ลูกค้าเกียร์ออโต้ด้วยขับง่ายนะคะ ลูกค้าที่เน้นแบบกระบะสี่ประตูยกสูง เกียร์ออโต้ตังแนะนำคันนี้นะรถแค่ ห้าแสนกว่าบาทเองนะคะ ถ้าออกห้างก็คือ ราคาโดดเลยเนาะตอนนี้แต่ตอนนี้ปี สิบหก ราคาหันลงเยอะมากนะคะ เหลือแค่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ได้รถสี่ประตูยกสูงไปนะ รถพร้อมใช้งานนะคะ ลูกค้า ถ้าใครสนใจเนาะลูกค้าหลังไมค์ได้นะคะ คันนี้หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามได้เลย ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม นะคะ มีแอดมินรอตอบอยู่นะคะ อ่ะ ให้ดูในส่วนของด้านหลังเนาะ จะบอกว่ารถคันนี้เพิ่งเข้ามาแค่ สองวันเอง นะคะเพิ่งสองเพิ่งเข้ามาแค่สองวันเองนะคะ เราให้ลูกค้าดูเบาะเดิมๆนะคะ เดิมๆของเขาก็คืออาจจะมีรอยนิดหน่อยนะคะ ตามภาษารถเพิ่งเข้ามาเนาะเราอาจจะมีทำความสะอาดเก็บงานคลีนให้เรียบร้อย แต่ให้ดูสภาพคือเบาะไม่ขาดไม่มีเยินมาแน่นอน ไม่มีเปื่อยแน่นอนนะคะเบาะยังแน่นอยู่เลยเนาะเพียงแค่มีรอยแบบว่าเปื้อนเปิดนิดหน่อย อันนี้เป็นเรื่องปกติของรถมือสองนะคะ แต่วันนี้ใจแลกใจเนาะเรากล้ามาไลฟ์สดให้ลูกค้าชมสดๆเลยนะคะรถ เราบอกก่อนว่าก่อนลูกค้ารับรถ เราก็จะมีทำความสะอาดให้ ขัดสีเคลือบแก้วซักเบาะฟอกพรมให้แน่นอนอยู่แล้วนะคะ ก่อนออกเพดานยังสะอาดอยู่เลยนะคะ ให้ดูได้เลยเนาะแล้วก็ออปชันทุกอย่างก็ใช้งานได้ปกตินะคะ ลูกค้าอ่ะถ้าลูกค้าสนใจเนาะ คันนี้นะคะ Isuzu D-Max นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ออโต้นะคะ ปี สองพันสิบหก ตัวแคปสี่ Hi-Lander Z นะคะ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้นะคะ ได้ในของพิเศษด้วย ได้ พิเศษด้วยแล้วก็อยากล้นได้เลย คันนี้จัดเกินได้ จัดเต็มได้เครดิตดีฟรีดาวน์เลยลูกค้าค่ะ เอกสารง่ายๆมีแค่บัตรประชาชนนะคะ เอามาเช็คเครดิตนะคะ ลูกค้าทำอาชีพอะไรนะคะ พนักงานบริษัทนะคะ อาชีพพ่อค้าแม่ค้าค้าขายนะคะ คันนี้เนาะ ข้อดีเลยนะ เขาเป็นมีเป็นกระบะเนาะ เป็นสี่ประตูด้วย เป็นกระบะด้วยขนของได้นะคะ ส่วนมากเลยพ่อค้าแม่ค้าขายของเนาะ ตอนนี้เนาะ เขาจะชอบมาออกรถกระบะกันเนาะ คันนี้ตังแนะนำไว้เลยนะคะ ใครที่หารถไว้ใช้งานที่แบบว่า เป็นรถเก๋งซีดานสี่ประตูนะเอาไว้ขับไปทำงาน ขับไปเรียนนะคะ แนะนำเป็น Toyota Camry นะคะ เครื่อง สองจุดห้า นะคะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบสอง นะคะ ที่สำคัญ ไฮบริดนะคะ ลูกค้าไฮบริดนะคะ เป็นสีเทาแบบนี้นะคะ ให้ดูด้านหน้าของเขา ด้านหน้าเป็นโครเมียมนะคะ ไฟโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี มาพร้อมไฟตัดหมอกนะคะ อันนี้เป็น minor change หน้าใหม่แล้วนะคะ เป็นปี สองพันสิบสอง นะคะ ลูกค้ารถปี สิบสอง แต่สภาพประมาณนี้ถือว่าโอเคมากเลยนะ ถือว่าโอเคมากนะ ให้ดูสี ให้ดูไฟ ด้านล่างนะคะ ในส่วนของล้อนะ ล้อแม็กนะคะ ยังใหม่อยู่เลย ไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ ลูกค้าเดิมๆจากโรงงานนะ เดิมๆจากโรงงานเนาะ คันนี้จะมีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างให้นะคะ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง มือจับก็จะเป็นโครเมียมนะคะ ขอบยางประตูโครเมียมนะคะ detail รายละเอียดก็ประมาณนี้เลย เป็นรถปี สองพันสิบสอง นะคะ สีเดิมจากโรงงานไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคะ ลูกค้าหาเยอะมากนะคะ Toyota Camry Hybrid นะคะ Hybrid ดียังไงนะคะ ประหยัด นะ ประหยัดกว่าน้ำมันล้วนนะคะ ลูกค้าขาและที่สำคัญคันนี้แบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนมาปี สองพันยี่สิบ นะคะ เพิ่งจะเปลี่ยนมานะ ลูกค้าใช้งานได้ยาวๆนะคะ อันนี้คือเปลี่ยนแบตใหม่ให้เลยนะคะ detail ด้านหลังนะคะ ตรงนี้เขาจะเป็นโครเมียมเนาะ เป็นโครเมียมนะคะ มีเซ็นเซอร์ สี่ จุดเลยด้านหลังนะคะ สัญลักษณ์ไฮบริดนะคะ คันนี้ อ่ะ ด้านนอกประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวพาดูด้านใน อุ๊ย ด้านใน เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าไลฟ์นี้คือ real มากนะคะ ลูกค้า ไลฟ์นี้คือ real มากนะคะ ก็คือด้านในเบาะของเขานะคะ จะเป็นในส่วนของเบาะหนัง แต่ว่าวันนี้ตั๊กพามาชมคือเบาะช่างกำลังเอาไปบิวนะคะ ลูกค้า เพราะว่าคันนี้เพิ่งเข้ามา ตั๊กบอกแล้วว่ารถเราเพิ่งเข้ามาและมาไลฟ์วันนี้คือ real มากนะคะ ให้ลูกค้าดูรายละเอียดด้านนอกก่อนเนาะ ส่วนด้านในเดี๋ยวให้ช่างเอาเบาะมาใส่ก่อนนะคะ เพราะว่าเขากำลังเอาไปขัดอยู่นะคะ เบาะของเขาภายในอะคร่าวๆนะคะ ให้ดูด้านนอกไป เดี๋ยวตั๊กจะระบาระบาย อธิบายรายละเอียดคร่าวๆ แล้วก็ในส่วนของออปชันนะคะ ว่าทำไมถึงเลือกรถคันนี้
ก็เปิดเลยให้ดูความสะอาด
เปิด เปิดเลยใช่ไหม อ๋อ หมายถึงว่า หมายถึงว่าไลฟ์นี้เขากำลังเอาไปทำความสะอาด แล้วก็ภายในเขากำลังเก็บงานนะคะ ลูกค้าให้ดูในส่วนของภายในของเขานะคะ แต่ตักการันตีให้ได้เลยว่าคันนี้เครื่องทุกอย่างเดิมๆพร้อมใช้งานและออปชั่นเดิมๆนะคะ ลูกค้าขาตอนนี้เบาะกำลังเอาไปเก็บงานนะคะ เก็บงานที่นี้ก็คือไม่ได้ขาดไม่ได้เยิน แต่ว่าจะเป็นในส่วนของทำความสะอาด เอาไปเคลือบน้ำยานะคะ ลูกค้า เพราะว่ารถเนี่ยแต่ละคันที่เราเอาเข้ามานะคะ เราจะมีการเก็บงานทำความสะอาดแบบนี้อยู่แล้วนะคะอ่ะ คันนี้นะคะสีเงินเนาะเป็นตัวไฮบริดแบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนมานะคะ ใครหาอยู่นะคะ ปี สองพันสิบสอง สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เรามาถึงทำไมถึงเลือก Camry ตัวไฮบริดนะ แน่นอนเขาเป็นเป็นในส่วนของพลังงานไฮบริดนะคะ ก็จะมีการใช้งานที่ประหยัดกว่าน้ำมันล้วนนะคะ ลูกค้าหาเยอะมากนะคะ ลูกค้าคันนี้เป็นรถบ้านนะคะ ออปชันนะคะ ด้านในจะมี ดี วี ดี จอถอยนะคะ คันนี้ push start นะคะ ปุ่ม push start แอร์ดิจิตอลพวงมาลัย multifunction นะคะในชั่นหนังปรับไฟฟ้านะคะ ในส่วนของแน่นอนเบาะหนังอย่างที่ตั๊กแจ้งเมื่อกี้ ขออภัยที่ไม่นิดหน่อยนะคะ เราออกไปขัดน้ำยาเก็บงานอยู่ทำความสะอาดอยู่นะคะ อ่ะลูกค้าใครออกได้บ้างนะคะสำหรับรถสองแบบนี้สองคันนี้ที่เอามาให้ดูนะคะ ลูกค้าพนักงานบริษัทนะคะ มีสลิปเงินเดือนหรือหนังสือรับรองรายได้นะคะ การอายุงานขั้นต่ำสามเดือนผ่านโปรนะคะ ลูกค้าสามารถถือเอกสารมายื่นได้เลย หรือแค่ใช้บัตรประชาชนแค่ใบเดียวนะคะเอามาเช็คเครดิตนะคะ ลูกค้าเครดิตดีไม่ติดอะไรมานะคะ ได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังหารถไว้ใช้งานอยู่นะคะ ตังแนะนำเลย คันนี้นะคะไม่เป็น Isuzu D-Max ปี สองพันสิบหก ตัวแคปสี่ประตูนะคะ หรือว่าตัว Camry Hybrid คันนี้นะคะ เอามาดูว่าเป็นข้อเปรียบเทียบ สอง แบบ สอง รุ่น สอง สไตล์ให้ลูกค้าเลือกใช้เนาะว่าลูกค้าอ่ะบางคนอาจจะหารถกระบะอยู่นะคะ หรือบางคนอาจจะหารถเก๋งอยู่นะคะได้เลยนะสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะทำยังไงเนาะ จะเซ็นไฟแนนซ์ยังไงต้องขึ้นมากรุงเทพหรอ ไม่ต้องนะคะ ลูกค้าถ้าไม่สะดวกมานะคะ เรามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่นะคะลูกค้าเตรียมแค่เอกสารไว้หลักๆแค่สี่อย่าง บัตรประชาชนสี่ใบสำเนาทะเบียนบ้านสี่ใบนะคะ เอกสารประกอบอาชีพ ถ้าเดิน statement ก็ขอในส่วนของ statement ย้อนหลังหกเดือนนะคะ เตรียมไว้ให้เจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์เลยนะคะ แล้วเราก็นัดเซ็นไฟแนนซ์ได้เลยที่บ้านลูกค้านะคะ มีเจ้าหน้าที่ไปเซ็นให้นะพอรอผลผลอนุมัติออกมาผลผ่านลูกค้าไม่สะดวกมารับรถอีก ไว้ใจได้เลยกฤษฎากู๊ดคาร์ของเราเต็นท์ใหญ่นะคะ เซ็นกาญจนาเนาะลูกค้ารอรับรถที่บ้านได้เลย ก่อนออกเรามีทำความสะอาดเก็บงานขัดสีเคลือบแก้วอย่างด้านนู้นนะคะ เตรียมออก สดๆเลยนะ เตรียมออกนะคะ ลูกค้า บอกได้เลยว่าลูกค้ารอรับรถสวยๆที่บ้านได้เลยนะคะ มีส่งทุกที่เลย ล่าสุดเพิ่งไปใต้มานะล่าสุดเพิ่งไปใต้มาเนาะ
ได้อะไร
ใต้ภาคใต้อะ <laughs> นะคะ มั่นใจได้เลยนะคะกฤษฎาเพราะว่ากฤษฎากู๊ดคาร์ของเรานะคะ อยู่ในสมาคมเต็นท์รถมือสองด้วยนะคะ ลูกค้ามีไฟแนนซ์รับจัดถึง สิบ แบงค์เลยนะคะ เพราะว่าของเราเป็น dealer ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้นะคะ การันตีให้ได้เลยว่าเต็นท์เราเนี่ยส่งจริงส่งส่งแท้แน่นอนนะคะ ส่งให้ลูกค้าถึงต่างจังหวัดนะ แต่ถ้าลูกค้าอยากเข้ามาที่กฤษฎากู๊ดคาร์ล่ะ อยากเข้ามาดูรถนะคะ ได้เลยนะคะ ลูกค้า search คำว่ากฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ ในแฟนเพจ Facebook ก็ได้หรือว่าใน Google ก็ได้นะคะ มาตาม map ได้เลย หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามเส้นทาง ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม นะคะ ลูกค้าสามารถโทรเข้ามาหาแอดมินได้เลยนะคะ แล้วก็เข้ามาดูรถได้เลยเนาะ นอกจากรถสองคันนี้มีรถอื่นอีกไหมมีนะคะ ลูกค้ามีทั้งรถตู้ รถกระบะเชิงพาณิชย์นะคะ รถเกรดพรีเมียมนะคะ รถบ้านเจ็ดที่นั่งนะคะ รถแท็กซี่นะคะ ของเราตอนนี้คือมีทุกแบบทุกสไตล์เลย ลูกค้าเข้ามาเข้ามาเลือกได้เลยนะคะ สามารถเข้ามาเลือกเข้ามาคุยกันเข้ามาชมบรรยากาศของโชว์รูมของเราได้เลยนะคะเนาะ อ่ะ โปรโมชั่นมีอะไรบ้างนะคะ ที่บอกว่าลูกค้าออกรถ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ลูกค้าจองมาแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ลูกค้าเลือกรุ่นไหน อยากฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ใช้เงินออกรถศูนย์บาทนะคะ ใช้เงินออกรถศูนย์บาท ถ้าจัดได้เต็มฟรีดาวน์ ได้ในส่วนของดอกเบี้ยพิเศษไหมได้นะคะ ถ้าลูกค้าเข้าเงื่อนไขนะคะ ลูกค้าเอาไปเลยดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สำหรับรถมือสองนี่พิเศษสุดๆนะคะ อย่างกับรถป้ายแดงเลยนะ ของเราให้มาหลายเคสแล้วนะคะ กับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ มีลูกค้าหลายหลายเจ้าเลยนะคะ ที่ได้ในส่วนของดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เข้ามาคุยเงื่อนไขกันได้นะคะ แล้วก็ฝากช่องทางการติดต่อนะคะ จะมีแฟนเพจ Facebook นะคะ มี TikTok แล้วก็มี YouTube นะคะ ช่องทางการติดต่อของเราคือ ครอบคลุมทุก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 แอปเลยนะ ใช้ชื่อเดียวกันนะคะ Kitsadagoodcar นะคะ เข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ลูกค้า เพราะว่าของเราเนี่ยมีอัปเดตข่าวสารตลอดเลยนะคะ อย่างในแฟนเพจ Facebook นะคะ อัปเดตโปรโมชั่น อัปเดตรถใหม่ๆที่เข้ามานะคะ เข้าไปติดตามได้นะคะ ลูกค้าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะอ่ะสำหรับไลฟ์นี้นะคะ เอารถมาให้ชม สอง คัน สอง แบบเนาะสำหรับลูกค้าที่กำลังหารถอยู่แล้วก็จะเลือกใช้นะคะ ก็ถ้าสนใจก็โทรเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม นะคะ หรือว่าอยากทราบข้อมูลด้านไหนเพิ่มเติมนะคะ ทักหาแอดมินได้เลยนะคะ หรือว่าทิ้งรายละเอียดหรือ ไอ ดี ไว้นะคะ หรือทักเข้ามาในแฟนเพจ Facebook Kitsadagoodcar ได้เลยนะคะสำหรับตอนช่วงเย็นนะคะ จะมาไลฟ์คันไหนก็เดี๋ยวรอติดตามนะคะสำหรับวันนี้ตาก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ